สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ Peat Top Option on YouTube ครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝาก Subscribe ให้เราด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้นะครับ เรามีกบมาให้เลือก สอง ตัวนะครับ
อบๆเลยค่ะ
แน่นอนด้านซ้ายสีขาว
ค่ะ
ด้านขวาสีเหลือง ใครชอบแบบไหนติดตามชมกันให้ดีบอกไว้เลยออกห้าง หก ล้านบวกบวกแล้วแต่ออปชั่น
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวขอข้อมูลคันนี้ก่อนเลยครับ
สำหรับคันนี้ Porsche เจ็ดหนึ่งแปด Boxster ปี สองพันสิบหก
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลย
ไปเลยค่ะ
นะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นไฟหน้านะครับ แอล อี ดี พี ดี แอล เอส Plus นะครับผมไฟเลยขอไฟเลย
ได้เลยได้เลย ขออัดสวิตช์ก่อนนะคะ ขึ้นไหมคะ ติดยัง
อ่ะติดแล้วครับ โอเคนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นพอมันเป็น พี ดี แอล เอส Plus เนี่ยมันก็จะมีเป็น แอล อี ดี สี่ จุดอย่างนี้สังเกตง่ายๆนะครับผมไฟเลี้ยวนะครับก็เป็น แอล อี ดี นะครับ ด้านหน้ากันชนนะครับ ก็สวยงามตามท้องเรื่องของ Boxster ของเรานะครับ ถัดมานะครับเป็นล้อขอบ ยี่สิบ นะครับ เป็นยาง Pirelli นะสำหรับคันนี้นะครับรหัสยางนะครับ สองสามห้าสามห้า แซด อาร์ ยี่สิบ นะสำหรับ Porsche อะครับสเปคยางหน้ากับยางหลังจะไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันเหรอคะอืม
ใช่ครับ ยางหลังมันจะใหญ่กว่า มันจะเป็น สองหกห้าสามห้า แซด อาร์ ยี่สิบ นะ เพราะอะไรยางด้วยความที่มันเป็นรถสปอร์ตนะครับ
ค่ะ
คันนี้เป็นเครื่องวางหลังและก็ขับหลัง
อ๋อ
นะครับ อาจจะเกิดการตะกุยได้มากกว่านะครับ ยางหลังก็
มันจะมันจะเสถียรกว่าใช่ไหมคะ
ดีกว่า
อืม
นะครับ ถัดมานะครับ ด้านหลังนะครับผมนะแน่นอนอันเนี้ยเห็นท่อออกคู่ตรงกลางนะครับ
ค่ะ
อันนี้ออปชั่นนะครับ
ค่ะ
ส่วนไฟท้ายนะครับก็จะเป็น แอล อี ดี เช่นกันนะครับ
เรียวงามสวยเท่มีเสน่ห์
ไหนๆมาข้างหลังแล้วพี่ปุ้ยเปิดท้ายพี่นิดนึง
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวขอเดินสับไปฝั่งนู้นก่อนนะคะ พื้นที่เก็บสัมภาระมีแค่ไหนเนาะ
อันนี้จะบอกเรื่องของข้อดีของรถที่เป็นเครื่องวางกลาง
ค่ะ
นะครับ อันนี้คือวางกลางแล้วเปิดประทุนนะ
ค่ะ
แต่สังเกตปะ
คุณ
ตัวเวลาเปิดประทุนไม่กวนที่เก็บของ
อ่า
นะ
แยกแยกกันอยู่
แยกกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นด้านท้ายเก็บของได้
ได้สบายเลยค่ะแบบนี้
นะครับ ด้านหน้าเก็บของได้เช่นกันพี่ปุ้ยเปิดให้ดูหน่อยครับ
อ่า เดี๋ยวปุ้ยมาเปิดด้านหน้าให้ดูนะ ก็เก็บกระเป๋าได้นะคะ ทั้งด้านหน้าด้านหลัง เพราะว่ามันไม่ได้โหลดเตี้ยขนาดนั้นเนาะ
บอกเลย นี่
นี่พื้นที่เก็บสัมภาระนะคะก็
นะครับ อันนี้
มีช่องลงไปนะ
เอ่อถ้าแนะนำด้านหน้าไว้เก็บกระเป๋าเดินทาง
หนึ่งใบ
ด้านหลังไว้จุกจิกจริงๆจัดดีๆได้สองใบนะ
อ่า อ่า
ลึกอยู่นะ
ได้อยู่นะคะ สบายเลย ออกทริปออกต่างจังหวัดนี่แบบอุ้ยเห็นคณะแก๊งแบบ Porsche แบบ ไปกันแบบ โอ้เวลาเห็นในที่ถนนอะแบบเขาไปกันแบบหมู่คณะอะคือแบบอย่างเท่
แล้ว เวลาเขารวมพลังอ่ะแม่งโคตรเท่
เนาะอย่างหล่อ
เอาง่ายๆขับคันเดียวแม่งเท่แล้ว
ค่ะ เราจะไปดูข้างในคันนี้ก่อนไหม
อ่ะมา สำหรับด้านในนะครับคันนี้ นะเดี๋ยวเอา เอาอันนี้ให้ดูก่อนคันนี้กุญแจจะเป็นดอกสีขาวแบบนี้นะครับ
ค่ะ อยู่ครบนะคะ กุญแจสองดอกนะคะ
นะครับกุญแจแบบนี้นะครับถ้าอยากได้สีเดียวกับตัวรถตอนสั่งรถต้องเป็นออปชั่นนะ
อ่ะเสียตังค์เพิ่มเหรอคะ
เสียตังค์ครับทุกอย่างเสียเงินทั้งนั้น
โอ้โห
นะครับจุดต่อมานะครับเดี๋ยวง่ายๆเลยด้านนี้
หัวเบาะ
หัวเบาะนะครับมีโลโก้ Porsche เสียเงินเช่นกัน
ค่ะอันนี้คนรวยเขาจะรู้กันนะคะว่าต้องมีนะคะ
นะครับพวงมาลัยนะครับ multifunction นะส่วนหน้าจอจะเป็นเจ็ดนิ้วนะครับผมเกียร์จะเป็น พี ดี เค เจ็ด Speed นะครับผมเดี๋ยวออปชันไหนที่ซ้ำกันเราอาจจะไม่ได้พูดเอ่อพูดกับคันนู้น
ค่ะ
นะครับผม นะครับด้านนี้นะครับก็สามสมมุติอยากซิ่งสามารถเปิดปิดสปอยเลอร์ได้นะครับตัวนี้
ไม่ต้องรอความเร็วถึงใช่ไหมคะพี่พีทเราสามารถกดได้เลยใช่ไหมคะ
คือถ้าปกติถ้ามันถึง
ค่ะ
มันเปิดให้อัตโนมัติ
อ่า ค่ะ
แต่ถ้า
อยากเท่อะอยากเท่อะจังหวะอยากแอคอาร์ตอะ
มัน มัน มันเป็นเรื่องอารมณ์ว่ะ
อ่า
มันเป็นเรื่องอารมณ์
กดใช้ได้เลยใช่ไหมคะ
นะครับส่วนโหมดการขับขี่ก็มีหมดนะครับผมโหมดสปอร์ตอะไรก็มีครบแอร์เป็น two zone แยกซ้ายขวาเช่นกันนะครับคันนี้ ออปชั่นที่แพงที่มีราคา สามารถ
ที่วางแก้วน้ำสองจุด
ที่วางแก้วน้ำนะครับ รถสปอร์ตก็ต้องกินกาแฟ
อ่าแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
โอเคครับไปถึงคันถัดไปเออลืมอันนี้เบาะเบาะเมมนะครับเป็นเบาะเมมสองจุดนะ
เซตได้ เซตได้นะคะ เครื่องเสียงเป็นของอะไรคะคันนี้
เครื่องเสียงเครื่องเสียงเป็น
เป็น
Bose ครับ
ค่ะ
นะ
สวยอ่ะ แจ่มหลังคาแดง
หลังสีขาวต้องหลังคาแดง
ติ๊กริกเลยอะค่ะพี่พีท
เคยเห็นหลังคาดำแล้ว แต่มันไม่จี๊ดเท่าหลังคาแดง
มันไม่เตะตาเท่านี้อ่ะใช่ค่ะ
อันนี้ของหายาก ถ้าชอบก็รีบติดต่อมาหลังไมค์นะครับ ถัดมานะครับ สีเหลืองนะครับผมไฟหน้าก็เป็น แอล อี ดี พี ดี แอล เอส เหมือนกันนะครับ ขอไฟหน่อยจ้า
ได้เลยค่ะ ลืมทำหน้าที่นะคะ
นะครับคันนี้ด้านหน้าก็เหมือนกันเลยต่างกันแค่สีสัน พื้นที่เก็บสัมภาระนะครับ กระโปรงหน้าหรือด้านหลังเท่ากันเป๊ะ
ขึ้นไหมคะ ติดไหมคะ
โอเคติดแล้วครับ นี่ ออปชั่นไฟหน้าตัวเต็มเหมือนกันนะครับ
สวยอ่ะ สีแบบจี๊ดเตะตามากนะคะคันนี้นะ
นะครับถัดมานะครับคันนี้ล้อแม็กจะต่างกับคันนู้นนะคันนี้จะเป็นล้อแม็กดำนะครับจะมากับยางนะครับสองสามห้าสี่สิบ แซด อาร์ สิบเก้า นะส่วนยางหลัง ยางหลังจะเป็น สองหกห้า สามห้า แซด อาร์ สิบเก้า นะครับผม
อ่า
นี่ อ่ะ มาดูออปชั่นคันนี้
คันนี้เพิ่มอะไรมาคะ
คันนี้ก็จะมีหลักๆที่เราเห็นง่ายๆเลยจะมีเรื่องของ Sport Chrono
ค่ะ
นี่ Sport Chrono ก็จะเป็นนาฬิกาตรงนี้นะ อ่ะ
ตรงกลางนะคะ
นี่
นี่
นี่นะครับ ส่วนแอร์ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของเอ่อตัวคันสีขาวต้องใช้กุญแจเสียบนะครับ
จะเป็นเสียบ ค่ะ
คันนี้กุญแจอยู่นี่
ค่ะ
นะครับ แล้วก็บิดตรงนี้ได้เลย
อืม
นะครับ แล้วก็อีกส่วน
แล้วก็นี่ก็หัวเบาะมีนะคะ โลโก้หัวเบาะ
หัวเบาะมีเช่นกันนะครับ
ออปชั่นคันนี้ใส่แน่นนะคะ
อ่า แก้วน้ำมีเหมือนกัน
ค่ะ จุดเสียเงินทั้งหลายนะคะ จุดเพิ่มเติมนะคะ
อ่า โอเค ครับ
อ่า เลขไมล์นะคะ สองคันนี้นะคะ เราจะบอกเลยไหมคะพี่พีท
เดี๋ยวขออีกนิด เดี๋ยวพาชมข้างหลัง และเดี๋ยว
ได้ค่ะ
และเดี๋ยวพี่ปุ้ยไปบอกด้านหน้าทีเดียว
ได้เลย
โอเค ด้านหลังคันนี้นะครับ อ่ะ อันนี้ ท่อ อันนี้จะเป็นท่อแบบ original ของ Boxster จะเป็นแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็น Sport Exhaust จะเป็นท่อคู่
อืม คือความแตกต่างของเขานะคะ
ใช่ ก็หลักๆนะครับ สองคันนี้มันก็จะมีความแตกต่างกัน เขาเรียกว่าเล็กๆน้อยๆดีกว่า ไม่ได้ต่างกันเยอะ
ค่ะ ถูกต้อง
นะครับ เพราะฉะนั้น ชอบแบบไหนเลือกแบบนั้น
ใช่ค่ะ
มีให้เลือกแล้ว รีบมาเลือกนะจ๊ะ
นั่น อ้าว
เดี๋ยวขอข้อมูลคันสีขาวนิดนึงครับพี่ปุ้ย
สำหรับคันนี้นะคะ เป็น Porsche นะคะ Boxster เจ็ดหนึ่งแปด ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ
ขอฟังราคาครับ
คันนี้นะคะ ตั้งราคาขายนะคะ อยู่ที่ สี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ
ไม่เท่าไหร่เอ่ย
เลขไมล์เพียง สี่หมื่น ค่ะพี่พีท
น้อยมากนะ
มาค่ะ
น้อยมากเดี๋ยว ทีมสีเหลืองจะน้อยใจ ขอฟังราคาคันนี้หน่อยครับ
ตั้งราคาขายนะคะ คันนี้นะคะ เป็น Porsche Boxster เจ็ดหนึ่งแปด ปี สองพันสิบหก นะคะ ตั้งราคาขายนะคะ อยู่ที่ สี่ล้านสองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ
ก็คือเอาจริงๆ
คือบวกออปชั่นมาแพงกว่ากัน หนึ่งแสน ค่ะพี่พีท
บอกเลยถ้ารวมๆแล้วแทบจะไม่ต่างกัน
ค่ะ
นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยชอบคันไหนเลือกคันนั้น
ใช
ตอน่นี้มีให้เลือกแล้วรีบเลือกก่อน
รถแบบว่าถ้าเอ่อใช้ไม้จิ้มก็ <laughs> พร้อมออกได้เลยค่ะพี่พีท
สองคันนี้พร้อมส่งมอบนะครับและถ้าและถ้าคุณสนใจนะครับ
ใช่ค่ะ
สามารถนัดชมรถนะครับได้สองสาขานะครับ สาขาที่เราอยู่ตอนนี้นะครับ The Best One Motor ราชพฤกษ์นะครับ แล้วอีกหนึ่งสาขานะครับ Top Option อยู่ในโครงการ Motor Square เกษตรนวมินทร์ครับ สามารถมาได้กี่โมงบ้างครับ
นัดดูรถกับเราได้ทุกวันนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งค่ะ จนถึง หกโมงเย็นมาไม่ทันทีมงานเรายินดีรอค่ะพี่พีท
นะครับ และถ้าคุณมีรถแบบนี้นะครับ คุณไม่ได้ใช้คุณเบื่ออยากขายอยากเทิร์นใดๆนะครับ ติดต่อเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ทางเรานะครับมีบริการซื้อรถ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศไทยครับ
ถึงหน้าบ้านพวกคุณแน่นอนนะคะ ติดไฟแนนซ์อยู่ติดปิดไฟแนนซ์ให้ทันทีค่ะ
นะครับ ทิ้งท้ายไว้เช่นเดิมนะครับ จองให้ทัน
แล้วพบกันที่ The Best One Motor ค่ะ
พีทกับพี่ปุ้ยต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ